โอ้ย นี่มันเรื่องใหญ่เลยนะที่โลกออนไลน์กำลังฮือฮาเรื่องโพสต์ประกาศหานักแสดงสำหรับมิวสิกวิดีโอ MV ที่ให้ค่าตอบแทนน้อยนิดแม้จะต้องแสดงฉากรักสุดเข้มข้น แต่ชาวเน็ตกลับมุ่งเน้นไปที่ค่าตัวที่ดูไม่สมน้ำสมเนื้อกับความยากของงาน อยากรู้ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเหรอ มาดูรายละเอียดกันให้ละเอียดเลยแล้วคุณอาจจะตกใจกับมุมมองที่แตกต่างออกไป แต่ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับสำหรับใครที่ยังใหม่กับวงการบันเทิงมิวสิกวิดีโอหรือ MV ก็คือวิดีโอเพลงนั่นแหละที่มักจะมีนักแสดงมาร่วมแสดงเพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้กับเพลงไม่ใช่แค่ร้องเพลงอย่างเดียวแต่ต้องแสดงอารมณ์และฉากต่างๆให้สมจริง ซึ่งบางครั้งก็ต้องใช้ความกล้าและทักษะในการแสดงสูงมากเลยทีเดียว วันที่ 2 ตุลาคม 2568 โพสต์ประกาศนี้ถูกแชร์กันอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ โดยผู้ประกาศกำลังมองหานักแสดงนำชายและหญิงสำหรับงานถ่ายทำ MV ในวันที่ 14 ตุลาคม 2568 ที่กรุงเทพ หรือพื้นที่ใกล้เคียงพระเอกต้องเป็นชายผิวสีที่จะเล่นบทชายหนุ่มหล่อเท่ดูดี ซึ่งพบหญิงสาวที่ถูกใจในผับและเกิดความสัมพันธ์กัน เขาต้องแสดงฉากรักได้สมจริงจูบจริงแหลกกลิ้นได้และแสดงสีหน้าได้อย่างไม่เขินอาย โดยฉากที่เข้มข้นที่สุดคือถอดเสื้อแต่ยังใส่กางเกงอยู่ และสำคัญมากนะครับฉากแซกนี้เป็นแค่การแสดงท่าทางและสีหน้าไม่ได้มีอะไรจริง จังเกินไป ลักษณะที่ต้องการ ผิวสีดำลุคหล่อเท่ดูดีเพศชายอายุ 25-35 ปีหรือลุคที่เหมาะสมกับบทบาทค่าตอบแทน 7,000 บาท หัก 3% จ่ายหลังงานเสร็จ ส่วนนางเอกต้องเป็นผู้หญิงเอเชียผิวขาวที่จะเล่นบทหญิงสาวพบชายหนุ่มถูกใจในผับและเกิดความสัมพันธ์กันเช่นกัน สามารถแสดงฉากรักได้สมจริงจูบจริงแหลกกลิ้นได้และแสดงสีหน้าได้อย่างไม่เขินอายฉากที่เข้มข้นที่สุดคือถอดเสื้อใส่เพียงบราและกางเกง และเช่นเดียวกันฉากแซกเป็นแค่การแสดงท่าทางและสีหน้าไม่ได้มีอะไรจริง ลักษณะผิวขาวหน้าเอเชียตาตีได้เพศหญิง อายุ 25-35 ปีหรือลุคที่เหมาะสมค่าตอบแทน 7,000 บาท หัก 3% จ่ายหลังงานเสร็จ หมายเหตุ ถ้าสนใจแต่มีเงื่อนไขเพิ่มเติม สามารถคุยกันได้ผู้สนใจฝากคอมการ์ด IG หรือ ID Line ไว้ได้เลย และนี่คือจุดที่หลายคนอาจจะตกใจนะครับ หลังจากโพสต์นี้แพร่กระจายชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างคึกคัก โดยส่วนใหญ่เห็นว่าค่าตัว 7,000 บาทดูไม่สมน้ำสมเนื้อกับความยากของงานเลย โดยเฉพาะพระเอกที่ต้องเป็นคนผิวสี และแสดงฉากรักสุดแซ่บแบบนี้มันเหมือนกับว่าความพยายามและความเสี่ยงในการแสดงไม่ได้รับการชดเชยอย่างเหมาะสม เช่นเดียวกับนางเอกที่ต้องเข้าฉากเลิฟซีนค่อนข้างสมจริง ถ้าคิดถึงความเขินอายหรือความยากในการแสดงก็อาจจะไม่คุ้มค่ากับเงินที่ได้เลย แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไปนะ บางคนอาจเห็นว่าค่าตัวนี้สมเหตุสมผลเพราะงานนี้เป็นงานชั่วคราว ไม่ใช่การแสดงในภาพยนตร์ใหญ่ และยังมีโอกาสในการเจรจาเพิ่มเติมอีกด้วย แต่สำหรับบางคนมันอาจเป็นการเอาเปรียบแรงงานในวงการบันเทิงที่มักถูกมองว่าไม่ได้รับการคุ้มครองเพียงพอคุณคิดอย่างไร ค่าตัวแบบนี้สมเหตุสมผลหรือไม่ หรือมันเป็นการสะท้อนถึงปัญหาใหญ่กว่าคือการประเมินค่าของนักแสดงในงาน MV ที่มักถูกมองว่าเป็นงานรอง และนี่คือจุดที่อาจจะจุดประกายความเห็นแตกต่างนะครับ บางคนอาจโต้แย้งว่าการแสดงฉากแบบนี้เป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมเซ็กในสังคม หรือแม้แต่การเลือกผิวสีสำหรับพระเอกอาจถูกมองว่าเป็นการเลือกปฏิบัติเชิงชั่วชาติ แต่ในทางกลับกันมันอาจเป็นแค่การสร้างความหลากหลายในงานบันเทิงคุณเห็นด้วยหรือไม่ มันเป็นการเปิดโอกาส หรือเป็นการใช้ประโยชน์ มาแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะอยากรู้ว่าทุกคนมองเรื่องนี้อย่างไร